สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑามาศ เพ็งคล้ายค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐมล กลัดอยู่นะคะ อาจารย์ที่ปรึกษาผู้ช่วยศาสตราจารย์ศรีนวล นลินทิพยวงศ์ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอ Senior Project กันในหัวข้อ การศึกษาแบบจำลองสมการโครงสร้างสำหรับประเมินความสำเร็จของระบบ e-learning กรณีศึกษาระบบ DBLearn ค่ะ หัวข้อที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้นะคะ ก็จะมี agenda ตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่หัวข้อแรกเลยค่ะ ที่มาและความสำคัญด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนะคะ จากการเรียนการสอนในห้องเรียนแบบเดิมเนี่ยได้มีการพัฒนามาจนถึงผู้เรียนเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองนะคะ และศึกษาเพิ่มเติมได้ผ่านระบบ e-learning ที่ผู้สอนเนี่ยได้เตรียมสื่อการสอนต่างๆเอาไว้ให้นะคะ ได้แก่เนื้อหาแบบฝึกหัดนะคะ แบบทดสอบนะคะ การส่งงานรวมไปถึงสื่อการสอนในรูปแบบของคลิปวิดีโอนะคะ ที่ผู้เรียนเนี่ยสามารถเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้ ซึ่งเป็นประโยชน์นะคะ และช่วยอำนวยความสะดวกนะคะ ทั้งต่อตัวผู้เรียนแล้วก็ผู้สอนนะคะ ส่งผลให้สถาบันการศึกษาต่างๆเนี่ยมีการพัฒนาระบบ e-learning ให้มีความสามารถมากยิ่งขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่นระบบ e-learning DBLearn ของคณะเราเป็นต้นนะคะ โดยการนำระบบ e-learning มาใช้งานเนี่ยจำเป็นต้องใช้เงินลงทุนในการพัฒนาและบำรุงรักษาระบบนะคะ และระบบ e-learning เนี่ยยังมีผลต่อประสิทธิภาพในการจัดการเรียนการสอนและประสิทธิผลในการเรียนรู้ของผู้เรียนนะคะ ดังนั้นการประเมินระบบ e-learning เนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ เพื่อให้เกิดความคุ้มค่าและมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องค่ะ วัตถุประสงค์และขอบเขตของโครงงานนะคะ หนึ่ง เพื่อศึกษาปัจจัยต่างๆนะคะ ที่ใช้ในการประเมินระบบ e-learning โดยศึกษาปัจจัยที่อาจมีผลต่อความสำเร็จของระบบ e-learning สอง นะคะ เพื่อศึกษาสมการโครงสร้างและงานวิจัยทางด้าน e-learning นะคะ ที่ใช้ในสมการโครงสร้าง สาม นะคะ เพื่อสร้างแบบจำลองสมการโครงสร้างของปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จของ e-learning เพื่อใช้ในการประเมินระบบ e-learning กรณีศึกษา DBLearn ของคณะเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ ระเบียบวิธีวิจัยนะคะ เราไปกันที่หัวข้อแรกเลยค่ะ การทบทวนวรรณกรรม แบบจำลองสมการโครงสร้างนะคะ เป็นเทคนิคการวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิตินะคะ ที่ใช้ในการยืนยันสมมติฐานของงานวิจัย เพื่อหาความสัมพันธ์เชิงสาเหตุนะคะ ระหว่างตัวแปรแฝงนะคะ ที่มีความสัมพันธ์ต่อกันหลายๆตัวแปรนะคะ หรือความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรแฝงกับตัวแปรสังเกตได้นะคะ โดยแบบจำลองสมการโครงสร้างเนี่ยจะประกอบไปด้วย สอง โมเดลย่อยด้วยกันนะคะ คือ หนึ่ง โมเดลวัดหรือว่า measurement model นะคะ จะเป็นโมเดลที่ประกอบไปด้วยตัวแปรสังเกตได้และตัวแปรแฝงนะคะ โดยเป็นการตรวจสอบว่าตัวแปรแฝงเนี่ยสามารถวัดได้ด้วยตัวแปรสังเกตได้เหล่านั้นหรือไม่ โดยใช้เทคนิคการวิเคราะห์ปัจจัยหรือการวิเคราะห์องค์ประกอบนะคะ ดังตัวอย่างในภาพนะคะ หรือว่าเป็นโมเดลนี้นะคะ ที่ตัวแปรแฝงที่หนึ่งนะคะ สามารถวัดได้ด้วยตัวแปรสังเกตได้ที่ หนึ่ง สอง สาม เป็นต้นนะคะ สอง นะคะ โมเดลโครงสร้างหรือว่า structural model จะเป็นโมเดลเชิงสาเหตุของปัจจัยแฝงนะคะ ซึ่งสามารถหาได้ทั้งอิทธิพลทางตรงและทางอ้อมนะคะ โดยการใช้เทคนิคการวิเคราะห์ความถดถอยนะคะ ในโมเดลนี้นะคะ จะเป็นอิทธิพลทางตรงนะคะ ของตัวแปรแฝงที่หนึ่งนะคะ ที่ส่งผลไปยังตัวแปรแฝงที่สองค่ะ ต่อมานะคะ TAM และ ไอ เอส Success Model นะคะ จากการทบทวนวรรณกรรมนะคะ เราพบว่ามีโมเดลที่ถูกนิยมนำมาใช้อ้างอิงนะคะ ในงานวิจัยต่างๆนะคะ อยู่ สอง โมเดลนะคะ ได้แก่นะคะ TAM นะคะ หรือว่าแบบจำลองทฤษฎีการยอมรับเทคโนโลยีนะคะ เป็นหนึ่งโมเดลนะคะ ที่นิยมนำมาใช้อ้างอิงเป็นโมเดลต้นแบบนะคะ ในงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับระบบ e-learning นะคะ โดยแรกเริ่มนะคะ TAM จะประกอบไปด้วย สี่ ปัจจัยด้วยกันนะคะ คือ perceived usefulness นะคะ perceived ease of use นะคะ intention to use นะคะ และ usage behavior นะคะ แต่ต่อมาภายหลังนะคะ ได้มีการพัฒนาเป็น TAM สอง และ TAM สาม นะคะ โดยการเพิ่ม external variable นะคะ ที่ส่งผลต่อ perceived usefulness นะคะ และ perceived ease of use เข้ามาค่ะ ต่อมานะคะ โมเดลที่ สอง นะคะ คือ ไอ เอส Success Model นะคะ ของ Delone และ McLean นะคะ เป็นโมเดลที่นักวิจัยส่วนใหญ่เนี่ยนิยมนำมาใช้อ้างอิงเป็นโมเดลต้นแบบนะคะ ในการศึกษาเรื่องต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับ Information System นะคะ โดยมีการพัฒนาปรับปรุงนะคะ จนเป็นเวอร์ชันปัจจุบันนะคะ ที่ประกอบไปด้วย หก ปัจจัยด้วยกันนะคะ คือ Information Quality นะคะ System Quality Service Quality นะคะ Use นะคะ User Satisfaction นะคะ และ Net Benefit ค่ะ แบบจำลองและสมมติฐานของงานวิจัยนะคะ จากการทบทวนวรรณกรรมนะคะทำให้เราแบบได้แบบจำลองสมการโครงสร้างนะคะ ที่ประกอบไปด้วยปัจจัยทั้งหมด สิบเอ็ด ปัจจัย และมีสมมติฐานของงานวิจัยทั้งหมด ยี่สิบสี่ สมมติฐานนะคะ โดยเราสามารถแบ่งกลุ่มของปัจจัยนะคะ ออกได้เป็น สอง กลุ่ม คือตัวแปรภายในนะคะ และตัวแปรภายนอก ตัวแปรภายในนะคะ จะเป็นตัวแปรตามนะคะ ที่สามารถอธิบายได้ด้วยตัวแปรอื่นๆนะคะ ได้แก่นะคะ ปัจจัย learning performance นะคะ use นะคะ user satisfaction นะคะ และ benefit ค่ะ ส่วนต่อมานะคะ ปัจจัยภายนอกนะคะ เป็นปัจจัยที่เป็นตัวแปรอิสระนะคะ ที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวแปรอื่นนะคะ ได้แก่นะคะ system quality information quality นะคะ instructor characteristic นะคะ diversity in assessment นะคะ service quality นะคะ personalized นะคะ และ learning community ค่ะ จากการทบทวนวรรณกรรมนะคะ และรวบรวบรวมงานวิจัยทางด้าน เอส อี เอ็ม นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับ e-learning นะคะทำให้เราเนี่ยสามารถตั้งสมมติฐานของงานวิจัยได้ทั้งหมดดังนี้นะคะ ปัจจัยแรกนะคะ use นะคะ ส่งผลเชิงบวกต่อปัจจัย learning performance นะคะ และ benefit ค่ะ ปัจจัย user satisfaction นะคะ ส่งผลเชิงบวกต่อปัจจัย use และ benefit ปัจจัย benefit นะคะ ส่งผลเชิงบวกต่อปัจจัย learning performance นะคะต่อมานะคะ ปัจจัย system quality นะคะ ส่งผลเชิงบวกต่อปัจจัย use ปัจจัย benefit และปัจจัย user satisfaction ปัจจัย information quality นะคะ ส่งผลเชิงบวกต่อปัจจัย use ปัจจัย user satisfaction ปัจจัย service quality นะคะ ส่งผลเชิงบวกต่อปัจจัย use และปัจจัย user satisfaction ปัจจัย instructor characteristic นะคะ ส่งผลเชิงบวกต่อปัจจัย benefit และปัจจัย user satisfaction ปัจจัย learning community นะคะ personalized นะคะ และ diversity in assessment นะคะ ส่งผลเชิงบวกต่อปัจจัย user satisfaction ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นการเก็บรวบรวมข้อมูล ประชากรและกลุ่มตัวอย่างของงานวิจัยนี้นะคะ ได้แก่นักศึกษานะคะ หลักสูตร ไอ ที นะคะ และ Data Science นะคะ ที่ได้ใช้งานระบบ DBLearn นะคะ ในการเรียนการสอนของวิชา Database System Concept ในปัจจุบันนะคะ ซึ่งมีจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คนนะคะ โดยมีผู้ตอบแบบตอบตอบแบบสอบถามทั้งหมดนะคะ สองร้อยสี่สิบสาม คนนะคะ คิดเป็น แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โดยในงานวิจัยนี้นะคะ มีปัจจัย สอง ปัจจัยนะคะ ที่ใช้ข้อมูลจากระบบ DBLearn นะคะ คือปัจจัย use นะคะ หรือว่าการใช้งาน e-learning คือจำนวนครั้งนะคะ ของการเข้าไปใช้งานระบบในภาพรวมทั้งหมดของนักศึกษานะคะ ส่วนปัจจัยที่สองนะคะ คือปัจจัย learning performance นะคะ หรือว่าผลการเรียนรู้นะคะ ได้แก่คะแนนแบบฝึกหัดนะคะ คะแนนแบบทดสอบนะคะ และคะแนนการสอบกลางภาคของนักศึกษาค่ะ ต่อมานะคะ การตรวจสอบข้อมูล missing data นะคะ เป็นการตรวจสอบว่ามีข้อมูลขาดหายไปหรือไม่นะคะ ซึ่งอาจจะเกิดจากการที่นักศึกษาเนี่ยทำแบบสอบถามนะคะ แล้วตอบตอบคำถามไม่ครบทุกข้อนะคะ ทั้งนี้นะคะ เราได้ทำการแก้ปัญหาโดยการใช้โปรแกรม เอส พี เอส เอส นะคะ โดยการประมาณค่า mean นะคะ ของตัวแปรนั้นๆค่ะต่อมานะคะ outlier นะคะ เป็นการตรวจสอบหาข้อมูลที่มีค่าโดดหรือค่าแตกต่างเกินไปจากข้อมูลทั้งหมดนะคะ โดยเราเช็คจากค่า Mahalanobis distance นะคะ ที่ค่า พี หนึ่ง นะคะ จะต้องมีค่าไม่น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ ต่อมานะคะ normality test นะคะ เป็นการตรวจสอบการแจกแจงปกติของข้อมูลนะคะ โดยดูจากค่าความเบ้ skewness นะคะ และค่าความความโด่งนะคะ kurtosis นะคะ ที่ทั้งสองค่านะคะ จะต้องมีค่าอยู่ระหว่าง สาม ถึงลบ เอ่อ ลบสามถึงสามนะคะ ในสไลด์นี้นะคะจะเป็นตัวอย่างนะคะของค่า Mahalanobis distance นะคะและ normality test นะคะของงานวิจัยของเรานะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าค่า Mahalanobis distance นะคะไม่มีค่าไหนนะคะที่มีค่าน้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะและค่า skewness และ kurtosis นะคะจะมีค่าอยู่ที่ระหว่าง ลบสามถึงสาม นะคะ แสดงให้เห็นว่าข้อมูลที่เรานำมาใช้นะคะไม่มี outlier นะคะและมีการแจกแจงแบบปกตินะคะ ต่อมานะคะการวิเคราะห์ข้อมูลในเรื่องของการตรวจสอบโมเดลวัดนะคะ ค่า Cronbach Alpha นะคะเป็นการตรวจสอบค่าความเชื่อถือได้นะคะของตัวแปร โดยผลการทดสอบค่า Cronbach Alpha ของงานวิจัยเรานะคะ มีค่าอยู่ที่ระหว่าง ศูนย์จุดเจ็ดสามศูนย์ นะคะถึง ศูนย์จุดแปดเจ็ดเจ็ด นะคะ ซึ่งทุกตัวเนี่ยมีค่ามากกว่า ศูนย์จุดเจ็ด นะคะ แสดงให้เห็นถึงความสอดคล้องกันของคำตอบของแบบสอบถามนะคะต่อมานะคะ validity นะคะ เป็นการตรวจสอบความเป็นอิสระของตัวแปรนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหา multicollinearity นะคะ คือปัญหาของการที่มีความสัมพันธ์กันเองระหว่างตัวแปรอิสระมากกว่า สอง ตัวนะคะ โดยจะใช้ค่า R square S M เอส เอ็ม ซี นะคะ ซึ่งงานวิจัยของเรานะคะ มีผลของค่า R square นี้นะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดสามเก้าห้า นะคะ ถึง ศูนย์จุดแปดห้าสี่ นะคะซึ่งมีค่าน้อยกว่า ศูนย์จุดเก้า ศูนย์จุดเก้า นะคะ ทำให้สามารถสรุปได้ว่า ตัวแปรนะคะ มีความเป็นอิสระต่อกันนะคะ
ต่อมาเป็นผลการวิเคราะห์นะคะ เราจะพูดกัน สี่ หัวข้อดังที่แสดงนะคะ เรามาดูกันที่หัวข้อแรกค่ะ ความสอดคล้องของแบบจำลองกับข้อมูลเชิงประจักษ์หรือว่า model fit กันนะคะ โดยในตารางเนี่ยจะแสดงค่าสถิติต่างๆ ที่เราเอาไว้ใช้วัดความสอดคล้องของแบบจำลองกับข้อมูลเชิงประจักษ์นะคะ โดยที่เราได้อ้างอิงค่าที่ยอมรับได้หรือว่า acceptable level มาด้วยกัน สอง คอลัมน์นะคะ ดังที่แสดง โดยที่ค่าที่ได้อย่างเช่น goodness of fit index หรือว่า จี เอฟ ไอ นะคะ ควรที่จะมีค่าอย่างน้อยมากกว่า ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ซึ่งค่าที่เราได้ก็คือ ศูนย์จุดเก้าศูนย์สาม ซึ่งถือว่าเป็นค่าที่ยอมรับได้นะคะ หรือว่าจะเป็นค่า อาร์ เอ็ม เอส อี เอ ที่ควรที่จะมาก ขอโทษค่ะ น้อยกว่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะคะ ซึ่งค่าที่เราได้ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สาม ซึ่งก็ถือว่ายอมรับได้เช่นกันนะคะ หรือว่าจะเป็นค่า critical n ที่เอาไว้วัดความเหมาะสมของขนาดจำนวนตัวอย่างนะคะ ซึ่งควรที่จะมีค่ามากกว่าเท่ากับ สองร้อย ค่าที่เราได้ก็คือ สองร้อยสี่ ซึ่งก็เป็นค่าที่ยอมรับได้เช่นเดียวกันนะคะ เช่นเดียวกับค่าสถิติตัวอื่นๆค่ะ ที่มีค่าที่ยอมรับได้ ดังนั้นเราจึงสรุปได้นะคะว่าแบบจำลองมีความสอดคล้องกับข้อมูลเชิงประจักษ์ค่ะ ต่อมาเป็นผลการทดสอบสมมติฐานนะคะ จากรูปที่แสดงเนี่ยเป็นรูป result model หรือว่าผลการทดสอบทั้งหมดนะคะ โดยมีทั้งหมด สิบสี่ สมมุติฐานค่ะ ที่ได้รับการยอมรับนะคะ โดยเราจะแสดงเป็นค่าน้ำหนักพร้อมกับระบุระดับนัยสำคัญทางสถิติไว้ด้วยนะคะ ตัวอย่างความสัมพันธ์นะคะ อย่างเช่น use การใช้งานระบบ e-learning เนี่ยส่งผลกระทบเชิงบวกต่อทั้ง learning performance แล้วก็ benefit ด้วยนะคะ โดยที่ส่งผล เก้าสิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจัดอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะคะ ต่อ learning performance แล้วก็ส่งผล สิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่าค่อนข้างต่ำนะคะ ต่อ benefit โดยที่ทั้งสองเนี่ยก็มีระดับความเชื่อมั่นที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่าจะเป็นที่ลักษณะของผู้สอนนะคะก็ส่งผลเชิงบวกต่อทั้ง benefit แล้วก็ user satisfaction นะคะ แต่ว่าจะส่งผลในระดับที่ค่อนข้างต่ำหน่อย ก็คือส่งผล สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อ user satisfaction นะคะ ที่ระดับความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ส่งผล ยี่สิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อ benefit ที่ระดับความเชื่อมั่น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นต้นค่ะสามนะคะ อิทธิพลของตัวแปรต้นที่มีต่อตัวแปรตามหรือว่า R square นั่นเองค่ะ จากรูปเนี่ยจะสังเกตเห็นได้ว่ามีอยู่ สาม ปัจจัยนะคะ ที่ ได้รับอิทธิพลมาจากปัจจัยอื่นๆนะคะ นั่นก็คือ user satisfaction benefit แล้วก็ learning performance นะคะ โดยที่ปัจจัยที่อธิบายความแปรผันของความพึงพอใจของผู้ใช้นะคะ หรือว่า user satisfaction เนี่ย มีอยู่ สาม ปัจจัยค่ะ นั่นก็คือคุณลักษณะของผู้สอน คุณภาพของระบบ แล้วก็ความหลากหลายในการประเมินผลนะคะ ซึ่งทั้ง สาม ปัจจัยนี้เนี่ย อธิบายความแปรผันได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ จัดอยู่ในระดับค่อนข้างมากค่ะ ต่อมาปัจจัยที่อธิบายความแปรผันของ benefit นะคะ หรือว่าประโยชน์ที่ผู้ใช้งานระบบจะได้รับ มีอยู่ สี่ ปัจจัยค่ะ นั่นก็คือ use การใช้งานระบบ คุณลักษณะของผู้สอน คุณภาพของสารสนเทศ หรือว่า content แล้วก็ user satisfaction ความพึงพอใจของผู้ใช้นะคะ โดยทั้ง สี่ ปัจจัยนี้เนี่ยสามารถอธิบายความแปรผัน ได้ถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ จัดอยู่ในระดับมากค่ะ และสุดท้ายนะคะ ปัจจัยที่จะอธิบายความแปรผันของ learning performance หรือว่าผลการเรียนรู้เนี่ยมีอยู่ปัจจัยเดียวค่ะ นั่นก็คือการใช้งาน e-learning นั่นเองนะคะ โดยที่ สามารถอธิบายความแปรผันได้ถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ จัดว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูง นั่นหมายความว่าการใช้งาน e-learning เนี่ยส่งผลต่อผลการเรียนรู้ของผู้เรียนในระดับที่สูงมากเลยนะคะ ต่อมาเป็น factor loading ค่ะ ซึ่งจะบอกการส่งผลของปัจจัยสังเกตได้ต่อปัจจัยแฝงนะคะ ยิ่งมีค่ามากเนี่ยก็ยิ่งบ่งบอกว่าเป็นตัววัดที่ดีของปัจจัยแฝงนั้นๆค่ะ โดยที่ถ้ามีจำนวนตัวอย่างมากกว่า สองร้อย ซึ่งเรามี สองร้อยยี่สิบเอ็ด ตัวอย่างนะคะ ค่าน้ำหนักที่ยอมรับได้เนี่ยก็คือ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ขึ้นไป โดยที่จากตารางเนี่ยจะเห็นได้ว่า ค่า factor loading ของทุกๆตัววัดปัจจัยมีค่ามากกว่า ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ทั้งหมดเลยนะคะ โดยที่มาดูกันที่ เอส คิว ค่ะ ตัววัดที่ดีเนี่ยในบรรดา Quick Response Necessary Function Easy to Use and Navigate Well Structured แล้วก็ Reliable เนี่ย พบว่าตัววัดนี้นะคะ ก็คือระบบมีโครงสร้างที่ดี แล้วก็มีความน่าเชื่อถือเนี่ย คือตัววัดที่ดีที่สุดของ เอส คิว นะคะ เช่นเดียวกันใน ไอ คิว ค่ะ ความที่เนื้อหาเนี่ยมีประโยชน์ต่อผู้เรียน จัดว่าเป็นตัววัดที่ดีที่สุดนะคะ ใน ไอ ซี การที่ผู้สอนเนี่ยมี self efficiency นะคะ หรือว่าการที่ผู้สอนสามารถใช้ระบบในการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ถือว่าเป็นตัววัดที่ดีที่สุดของ ไอ ซี นะคะ ใน ดี เอ พบว่าการที่แบบประเมินผลการเรียนรู้เนี่ย มีมากพอแล้วก็ครอบคลุมเนื้อหาทั้งหมดที่เรียนนะคะ เป็นตัววัดที่ดีกว่า ความหลากหลายของแบบประเมินผลอีกนะคะ เช่นเดียวกันในกับสไลด์นี้นะคะ ในตารางนี้ก็จะเป็นค่า factor loading ของตัวแปรที่เหลือเช่นเดียวกัน ใน ยู เอส นะคะ ในบรรดา System Functionality Enjoyment System Performance พบว่า System Functionality หรือว่าการที่ระบบเนี่ย มีฟังก์ชันที่จำเป็นต่อการใช้งาน ถือว่าเป็นตัววัดที่ดีที่สุดของ ยู เอส นะคะ ใน Use การใช้งานระบบพบว่าจำนวนแบบฝึกหัดที่นักศึกษาทำเป็นตัววัดที่ดีกว่า frequently used หรือว่าการที่นักศึกษาเข้าไปใช้ระบบในภาพรวมอีกนะคะ ใน benefit หรือว่าประโยชน์ที่ผู้ใช้จะได้รับเนี่ยพบว่า learning performance ในแง่ของ perceive หรือว่าในแง่ที่ผู้เรียนคิดว่าตัวเองจะได้รับนะคะ ผลการเรียนรู้เนี่ยถือว่าเป็น ตัววัดที่ดีที่สุดของ B นะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ แอล พี พบว่า practice score หรือว่าคะแนนแบบฝึกหัดเนี่ยมี ตัวเป็นตัววัดที่ดีกว่า midterm score หรือว่าคะแนน midterm อีกนะคะ ที่จะวัด แอล พี สรุปผลงานวิจัยค่ะ พบว่าปัจจัยที่จะวัดความสำเร็จของ e-learning กรณีศึกษา DBLearn เนี่ยมีอยู่ทั้งหมด สี่ ปัจจัยนะคะ นั่นก็คือ use การใช้งานระบบ user satisfaction ความพึงพอใจของผู้ใช้ benefit ประโยชน์ที่ผู้ใช้งานระบบจะได้รับ แล้วก็ learning performance ก็คือผลการเรียนรู้นั่นเองนะคะ แล้วก็ปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จหรือว่าเป็น driver ที่จะทำให้เกิดความสำเร็จขึ้นมานะคะ ก็จะประกอบไปด้วยคุณลักษณะของผู้สอน ความหลากหลายในการประเมินผลนะคะ คุณภาพของสารสนเทศ แล้วก็คุณภาพของระบบค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะทำให้เราทราบถึงปัจจัยที่มีความสำคัญที่จะส่งผลต่อความสำเร็จของ e-learning นะคะ หรือเราเรียกกันว่า เค เอส เอฟ นั่นเอง โดยที่สามารถนำ เค เอส เอฟ นี้นะคะ ไปใช้ในการประเมินระบบ e-learning เพื่อที่จะปรับปรุงพัฒนาให้ดีขึ้นโดยเฉพาะ DBLearn นะคะ เพราะว่ามันจะช่วยให้การเรียนการสอนโดยใช้ระบบ e-learning เนี่ยเกิดประสิทธิผลมากขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อมาข้อจำกัดที่เราพบนะคะ ข้อแรกเลยก็คือกลุ่มตัวอย่างเรามีน้อยเกินไปค่ะ เพราะว่าผู้ใช้งานระบบหรือว่าจำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนในเทอมนี้เนี่ยมีน้อยนะคะทำให้เราต้อง ตัดตัววัดบางตัวออกไป และนอกจากนี้นะคะ ข้อจำกัดอีกข้อก็คือข้อมูลที่รวบรวมมาจากแบบสอบถาม มันอาจจะไม่สะท้อนการใช้งานจริงในบางตัวอย่างนะคะ เพราะว่านักศึกษาบางคนก็ไม่ได้ใช้งานครบทุกฟังก์ชันที่ระบบมีให้ค่ะ อย่างเช่นในตัวแปร learning community หรือว่าสังคมการเรียนรู้นะคะ มันจะมีตัววัดตัวหนึ่งก็คือการที่ นักศึกษาเนี่ยสามารถ interact กับเพื่อนร่วมชั้นเรียนผ่านระบบได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนักศึกษาส่วนใหญ่ก็จะไปใช้ช่องทางอื่นแทนนะคะ ในการที่จะ interact กับ เพื่อนร่วมชั้นเรียนอย่างเช่น กลุ่ม Facebook เป็นต้นนะคะ ต่อมาแนวทางวิจัยในอนาคตค่ะ ควรที่จะทบทวนปัจจัยที่ไม่ผ่านการทดสอบในงานวิจัยนี้นะคะ โดยทบทวนงานวรรณกรรมที่หลากหลายมากขึ้น แล้วก็เพิ่มจำนวนตัวอย่างให้มากขึ้นด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ศึกษาปัจจัยความสำเร็จในมุมมองของผู้สอนค่ะ เพื่อที่จะเปรียบเทียบกับมุมมองของผู้เรียนนะคะ เพราะว่าในงานวิจัยเรามีแค่ในมุมมองของผู้เรียนเท่านั้นนะคะ และสุดท้ายศึกษาปัจจัยที่มีผลต่อแรงจูงใจของผู้เรียนในการที่จะใช้ระบบ e-learning ค่ะ เพราะว่าอย่างที่ทราบกันนะคะ การใช้งานระบบเนี่ยส่งผลค่อนข้างมากต่อผลการเรียนรู้ของผู้เรียนนะคะ การประเมินความสำเร็จของระบบ e-learning กรณีศึกษา DBLearn ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ